เวลาขึ้นมาไปตั้งอีกก็บ่สำเร็จ สองครั้งสามครั้งก็ยังมีครับ นี่ก็คือไปนำกันครับ พี่สะใภ้สวัสดีน้องสาวพระขมา ไทยเลยครับนี่ก็เป็นกำลังใจนะครับนี่ก็ คุณสะครับก็บอกงานนะครับก็อยู่กับสมชายได้สมชายนี่ก็เป็นคน <coughs> มักสนุกสนานแล้วก็มักหมู่มักพวกด้วยกันแล้วก็บ่กินหลังจากเมื่อคืนนี่ครับบ่ได้พบพ่อกันนะครับเมื่อคืนนี่ก็ ไปติดธุระครับก็ไปเป็นกรรมการ ตัดสินพี่ๆน้องๆครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ดาวเบิร์ดนะครับก็มื้ออื่นนะครับจะตุนแล้วก็จะตั้งค่าอีกช่องนึงครับโปรไฟล์อีกช่องนึงผมก็จะพลาดนะครับแต่ละมื้อแล้วก็จะนำจอบสมมติว่าเราเคยลงคลิปช่วงแปดโมงแล้วก็ช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็นครับ ลงเป็นฝิงไฟครับอันนี้แม่นอีหลีครับผู้เฒ่าพาว่าแม่นครับเคยประสบมาแล้วครับอันนี้คำผู้เฒ่าจะศักดิ์สิทธิ์ แน่นะครับ เดี๋ยวก็เลยอยู่นำกัน ได้ครับถ้าขี้เหนียว มาเจอกับขี้ง่าย รับรองครับ ไปกันยากเลยนะครับ นี่ก็คือเขาต้องแชร์ไปใน Messenger ขอบคุณครับสำหรับการ ครับผมขอบคุณอะไรครับคุณสงกรานต์ขอบคุณ เช่นกันครับเดี๋ยวฟังไป ต้องให้ผู้ติดตามถึงห้าพันก่อนนะครับแล้วแต่ละคนก็นี่ครับ ผู้ติดตามมาถึงห้าพันพันคนแต่ว่าการรับชมวิดีโอหกหมื่นขอให้มีคุณสวัสดีจ้านา สวัสดีจ้านาสดใสขอบคุณแล้วครับน่ารักเนาะครับ น่าสดใสนี่คือจะนะเมื่อคืนบ่ได้ไลฟ์สดครับไปเป็นคณะกรรมการหนึ่งในคณะกรรมการสามท่านตัดสินหมอลำซิ่งม่วนกรุ๊ปอยู่คุณยายนี่เมื่อคืนไปแล้วครับ ครับผมก็นั่งกันเดี๋ยวแกนะครับ ไอ้รูปรถน่าสงสัยลบโพดฉันว่ายังดอกทีนะครับ นั่นแหละเพิ่นเคยเป็นหางเครื่อง กับบ่เป็นหยังครับเจ้าของเป็นคณะกรรมการ จะไปออกอาการกับบ่ได้นะครับนิ่งต้องนิ่งอย่างเดียว อุทานุเคราะห์นะครับมาแล้วตัวจริงเสียงจริงครับวังหันเอาน้องเอกราชมาก่อนนะครับก็ขอบคุณทั้งสองช่องของน้องท่านว่า อุทานุเคราะห์หลายท่านหลายคนนะครับยาวนะครับคุณสงกรานต์ยาวเติบกับหกเดือนกว่าบ่หน่อยได้ สูสีกับเฮามาเปิดทำการสั่งอะไรครับกับคุณจำต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเอาดวงดาวซอยดวงดาวลงมานะครับแล้วก็บ่ต้องตกใจครับให้เขาเฮ็ดไปเลย เพราะว่าเฮาได้ดาวหมื่นดวงครับ ได้พี่น้องจำได้นะครับ ให้ลงเวลานั้นนะครับ นี่คือข้อสำคัญนะครับ ถ้าเฮาไปลงผิดเพี้ยนเวลาที่เฮาลงคลิปผู้ก็ยังอยู่นะครับพี่น้องอย่าลืมครับทักทายเป็นกำลังใจกันไว้นั่นครับนั่นแหละครับเมื่อคืนก็ สนุกสนานไปอีกเดี๋ยวคลิปวิดีโอครับของคุณน้ำน้อยงานมาบางหาโมงแรงนี่ครับ คลิป stream เฮ็ดแบบใดค่อยบ่น่าเบื่อแล้วก็ ถูกรับเชิญตั้งค่า stream รอสิบสี่มื้อเนาะกับพี่น้องทักทายซึ่งกันและกันได้นะครับมื้อนี้ก็มีคุณสุภาพรดันกลับมาแล้วก็เดี๋ยวก็เข้ามาอีกครับสำหรับสมชายบัญชีเลยพันดวงนี่ก็ยังได้ยากอยู่ อันก็บ่อยากบอกไปอนาคตข้างหน้านะครับเอาเลยนะครับครับกับน้องเอกราชศรีหราชครับสวัสดีคุณพี่สงกรานต์ครับคุณวันพี่น้องก็จะ บ่เบื่อครับแล้วแต่ละคนคือน่านเว้าแท้ก็เว้าอยู่ครับเว้าไปในหลายเรื่องนะครับก็อย่าฝ่าเบื่อ สมชายนะครับ พี่สะใภ้สวัสดีน้องสาวพระขมาไทยเลยครับนี่ก็เป็นกำลังใจนะครับนี่ก็ คุณสัน หนึ่งครับ กรรมการได้เบิ่งชัดเจนกว่าผู้อื่น สองเขาต้องเอาใจกรรมการ นะครับจุดเด่นกันนะครับปกติอยากให้ที่มังสามหมอนะครับทั้งอ่อนช่อยอ่อนหวาน มีแต่ผู้งามๆน่ารัก นะครับกับอ่อนช่อยดีครับแต่ว่าเขาจะไปคุณนันทนัทครับผม
สวัสดีค่ะ คุณนันทนัท
คุณนันทนัทนะครับเนาะขอบคุณ มากๆครับพี่น้องๆครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ดาวเบิร์ดนะครับก็มืออื่นนะครับจะตุนแล้วก็จะตั้งค่าอีกช่องหนึ่งครับ โปรไฟล์ช่องหนึ่งผมก็จะพลาดนะครับเป็นครับ ครับผมก็นั่งกันเดี๋ยวแกนะครับ ไอ้รูปรถน่าสงสัยลบโพดฉันว่ายังดอกน้อง ไอ้สาวผักเข้ามาเท่เลยขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับเข้าไปเลยครับ ไปอยู่กับคุณดาวเรื่องลุง เอ่อตั้งค่า stream แล้วครับ ถ้าโฆษณาบ่ทะลงหรือว่าตั้งค่าบ่สำเร็จห้ามแชร์คลิป ผู้อื่นนะครับ แชร์คลิปเฮาได้นะครับฟิงไฟครับอันนี้แม่นอีหลีครับผู้เฒ่าพาว่าแม่นครับเคยประสบมาแล้วครับอันนี้คำผู้เฒ่าจะศักดิ์สิทธิ์ แน่นะครับ เดี๋ยวก็เลยอยู่นำกัน ได้ครับถ้าขี้เหนียว มาเจอกับขี้ง่าย รับรองครับ ไปกันยากเลยนะครับ นี่ก็คือเขาต้อง หลายท่านหลายคนนะครับยาวนะครับคนสงกรานต์ยาวเติบกับหกเดือนกว่าบ่หน่อยเด้ไอ้สูสีกับเฮามาเปิดทำการสั่งอะไรครับกับคุณชมหลังจากตั้งค่าดาวนี่อีกบทดมาหน้าผมก็ผ่าน stream โปรไฟล์ช่องที่สองครับแล้วก็ผมจะตั้งค่าเพจอีกสองช่องครับตั้งค่าพร้อมกันทีเดียวชายวังเชลี่ครับสวัสดีคุณชมพู่ วังคีรีครับเมื่อนี้พอดีครับผมขึ้นทุ่มห้าสิบพอดี ครับก็สวัสดีเช่นกันครับน้องเอกราชนะครับเนาะ ครับข้อที่หกครับ แต่ว่าการไม่มีส่วนร่วมพี่น้องอย่าไปจน โดนบักคำคอมเมนต์ล่าสุดครับกับน้องพอลลีนะครับน้องพอลลีพิพัฒน์พรครับมันเป็นครับ ครับผมก็นั่งกันเดี๋ยวแกนะครับ ไอ้รูปรถน่าสงสัยลบโพดฉันว่ายังดอก เขาได้หนึ่งเหรียญกับสามเซนหรือว่าหนึ่งเหรียญกับสามสลึงนั่นแหละครับ เขาอยากให้ให้ได้เต็ม เต็มไอ้ เป็นหนึ่งเหรียญก็คือของน้องท่านว่าแช่คลิปช่องอื่น ก็ได้ครับแต่ว่าทางที่ดีครับน้องท่านว่า น้องท่านว่าก็จะบ่ท่านไปใส่นะครับ น้องเอกราชศรีหราชสวัสดีครับน้องท่านว่าครับผมขอบคุณอะไรครับมันกำลังใจ ผมนั่นไปลงผิดเวลาที่น้องสังเกตเบื้องการเข้าถึงการมีส่วนรวมมันจะลดทันทีผู้ติดตามก็ลดครับแล้วก็จำนวนรับชมรับชมวิดีโอจะลดถ้าลงคลิปผิดเพียง
ไทยเลย
พี่สะใภ้สวัสดีน้องสาวพระขมา ไทยเลยครับนี่ก็เป็นกำลังใจนะครับนี่ก็ คุณสะครับ ผมจะอธิบายพี่น้องเข้าใจเลยครับเมื่อนี้อากาศทางอุดรธานีจะหนาวหนาวเลยนะครับเมื่อคืนเนี่ยลมแห้งเมื่อนี้หนาวเลยครับบ่แดดเมื่อเมื่อครับเพิ่งมาแดดช่วงสี่โมงแลง ตั้งค่าต้องรอสิบสี่วัน แล้วก็ หลังจากรอสิบสี่มื้อครับ ปรากฏว่าไปเช็คเบิ่ง ไอ้หลายแล้วก็อย่าย้อนหลายครับไปกลางๆนะครับมันจะดีสำหรับดำเนินในชีวิตครอบครัว เฮานะครับนี่ก็จะสร้างความสุขอีกแบบหนึ่งไปใส่ไปน้ำกันกันไปผู้เดียวคุณ คุณทนงคุณทนงศิลป์นะครับผมขอบคุณนะครับสำหรับคุณคุณดอกรักสร้างช้างผมเห็นนำได้นะครับ อันตั้งใจฟังอย่างว่าเข้าใจนะครับบ่เป็นอย่างไรเนี่ยหยอกกันเหรียญนะครับเอาไปต่อครับ ข้อที่หกครับ ข้อที่หกครับสดได้นี่ครับ ใบแพทย์ชนิดนั้นใบแพทย์ชนิดนี้ พอดีเฮาก็มาเฮ็ดเป็นเลี้ยวเป็นตอกไปขูดออกหยังหยอกมาแล้วครับ เฮ็ดงามๆแม่นบ่ล่ะครับความยาวประมาณเท่านี้ล่ะพี่น้องอันนี้ก็คือติ๊บเขาดีมีคุณภาพคุณยายนิ่นก็หลังจากเราตอกแล้วพี่น้องคุณยายนิ่นเนาะกับพี่น้องทักทายซึ่งกันและกันได้นะครับมื้อนี้ก็มีคุณสุภาพรดันกลับมาแล้วก็เดี๋ยวก็เข้ามาอีกครับสำหรับสมชายมังชีลานตัดสินหมอลำซิ่งเขาครับมีสามท่านนะครับก็มีผู้นำชุมชนแล้วก็อดีตผู้นำชุมชน แล้วก็นี่แหละครับ ผู้นำทางครอบครัวเนี่ยแหละครับ อาจจะเห็นนะครับนั่นแหละครับก็คือกรรมการสมชายวงศ์ชาลี หนึ่งในสามนะครับก็ร่วม เป็นผู้ตัดสินแจ้งว่ามีคลิปละเมิดนะครับ แต่ว่าต่อไปนี้คุณยายนี่ต้องเฮ็ดคลิปแบบว่า บ่ต้องให้ติดยานพาหนะนะครับหัวจักนะครับยาน วัน พักดีนะครับน้องขอบคุณอะไรครับนามสกุล วันพักดีครับก็อ่านผิดจังใดก็ ขอประทานอภัยนะครับ เฮาต้องเฮ็ดจังใดแน่ล่ะก็มันเป็นเพราะหยังครับสิบสี่ข้อนะครับ บ่น้อยนะครับเมื่อนั้นผมอธิบายแค่ห้าข้อสองชั่วโมงครับก็ นี่ก็อีกรูปแบบนึงนะครับเนาะก็ว่ากันไปครับ ครับไลฟ์สดมาเลยครับ ก็โกดังบักใหญ่อีกโกดังนึงครับฝีมือ เจ้าของนี่แหละครับกับทีมงานสี่คนครับบ่หลาย เรื่องรุ่งโรจน์ โคตรรวยครับผมขอบคุณแล้วครับมาแต่ไก่เป็นกำลังใจให้อาซ่าเท่านี้ก็สุดล้นหลามสุดปลื้มนะครับก็ยินดีเป็นกำลังใจสำหรับหากรรมการที่โต๊ะพ่อใหญ่อันนั้นข่อยแน่อันนี้ข่อยแน่ภาษาอังกฤษว่าจังได คณะกรรมการก็เรื่องนะครับอายุแต่ทอกันก็เป็นเพื่อนกันได้นะครับนี่ก็คุณดวงจันทร์คุณสงกรานต์นะครับก็สวัสดีซึ่งกันและกันครับก็แนะนำ เขาต้องเข้าใจนะครับ ก็จะบ่มีปัญหานะครับ ข้อที่สี่ไอ้ข้อที่ห้าครับ การที่หาบริการนะครับเนาะก็คือได้ทุกอย่างครับที่เขาเชิญมากลับไปครับ ครับผมน้องท่านว่าอุทานุเคราะห์สวัสดีเป็นกำลังใจครับน้องท่านว่าอ๋อครับขอบคุณแล้วครับเชิญแสบครับกินข้าวไปน้ำฟังไปน้ำนะครับถ่าย่าน ถ่าย่านจำว่าได้ก็ หาปากกามาติ๊ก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 ไปน้ำนะครับเจรดาพร ครับรูปรถนาสงสัย ไอ้รูปรถฉันว่าย่างดอกไปรถย่างเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าเพื่อนร่วมรุ่นในการสร้างรายได้ในโหมดมืออาชีพนะครับกับผมเปิดโหมดมืออาชีพมาก่อนคุณจำเนียนในลิกุลนะครับ อยู่นี่ผมพี่น้องสามารถเอาไปแชร์เป็นประสบการณ์ในการไลฟ์สด หรือว่าทำคลิปในช่องของ พี่น้องนะครับบ่หวงบ่ห้าม โดยเอกลักษณ์ไปถามหาว่าบ้านอาจารย์อิดอยู่ไสล่ะ นี่แหละครับเขาเจ้าก็บอกทันทีนะครับจะเฮาเฮ็ดคลิป อยู่คนไปถามน้ำเฮาส่งเฮ็ดคลิปอย่าบอกอยู่ก็เป็นกำลังใจที่ดีให้